บทสวดชินบัญชร ชยาสะนากตาพุทธาเชตวามารังสะ วาหะนังจตุสัจจาสะพังระสังเยวิ ปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐ วีสตินายกาสัพเพปติทิตาไมหัง ไมทะเกเตมุนิสา นิสสราสีเสปทิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปทิ ป ตะทิโตไมหังอุระสัพพะ คุณากโรหาเท เย เมอนุ รุทธโทสารีปุตตโต จะทักขิเนโกณฑัญโญ ปิตะทิภาคัสมิง โมคคะลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันท ราหุโลกัสสโปจะ มหานาโมอาอุภาสุง วามะโสตะเก เกส เกสโตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะวะ ปะ พังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสี จิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนินจังปฏิทาสิคุ ปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถรา ปัจจะอิเมชตา นราเตติลากามะมะสีสา สิติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสิ เอเตสีติ มหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะอังคะมัง เคสุสันทิตา ระตนังอุปะระ รัระตนังปุระโตอาสิทักขิเน เมต ตสุตตกังทะชักขังปัจจโตอาสิวาเม อังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อา ตานาภิยะ อาตาอา ตานาติยสุตตะกัง อากาเส ชะทะนังอาสิเสสาปากะระสันทิตา ชินา นานาวะระสะสังยุตตตาสัปตัปปาการะลังกตาวาตปิตาทะสัญชาตา พาหิรัตชัมตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุ อนันตชินาเตชะสา วะสะเตเม สกิจเจนะ สัทธาสัพพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหะรันตะวิหะ รันตังมหิตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันตุสุ สุ คุตโตสุรักขะสุรักโขชินานุภาเวนะชุติปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะรายโยสัทธัมมานุ ภาวะ ปาลิโต สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญชเรติ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตรัง ขีเมขรังอุทิตโครสเสนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิ มาราติเลกะมภิชยุ มาราติเลกะมภิยุชนิตะสัพพรติง โครัมปนาระวกะมัคคะ มะทัก มะทัทธะยะขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิ นาราคิลิงกะชวะ กะชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจักสะ กะมะสะนีวสุธานุรันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิ อุคิตขัตขมติหัตถสุธานุรันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคารานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพนียา จิจจายะทุกถวจนัง ชนะกายมัชเชสันเตนะโสมา วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังครานิสัจจังวิหายะมติสัจจะกาวะเกตุงวาทาพิโรปิ ตะมะยังอติอันทภูตังปัญญาปทีปัชริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุทธเคนะทะมะ ทะมาปะยันโตอิทธูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคารานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุทธเคนะสุทัฏฐหัตถังพรัมมัง วิสุทธิชุติมิตทิภกาพิธานัง ญาณา ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชายังมัคคะละอัฏฐคถายโย วาจโนชินะทิเนสรเตมตันทีหิตตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคะเมโยนโรสปัญโยมหากรุณานิโกนาโทหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตานังเอเตนะสัจวัชเชนะหนตุเตชยังมังคารัง ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโวเอวังวิชโยโหหิชยันสุชยังมังคะเลอปาราชิปตปังลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติ สุนัขขันตังสุมังครังสุปาภาตังสุหิตทิตังสุขโนสุหโตจะสุยิตังพรัมมังจาริสุปทาขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปานิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานะลภัตตเถปทาขิเน ภะ ภะวตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสัทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสัทธาสุทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังรักขะสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสัทธาสุทธิภวันตุเต บทสวดปฏิทานคาถาเยเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิตหิตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรณเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิส อิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภัควันตุเต ชลาชลาภุชาเยปิ จะอัฏฐสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นิยยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกขัสสะกโรกโรนตุสังขยังทา ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสมังโควะอัฏฐายะจะ หิตายะจะอัมเหรักขตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒ ติงสัมปาปุเนยะ สัมปาปุเนยะมายะธัมเมอริยะอริยปะ เวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโรพุทธศาสเน สัมมาทารังปะเวปะเวชันเตเท ปะ เวฉันโตกาเลเทโวปะวุสตุวุตติภา วายะสันตนังสมิทธังเนติ เมทนิงมาตาปิตาจะอัต ตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทสวดเทวดาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิกทุกขาภยปัตตาจนิกภยาโสกปัตตาจนิกโสกาโหนตุสัพ สัพเพปิปะนิโน เอตวตาจะอัมเหหิสัม พตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโม ทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะนันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรติโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัญเจกา นันจะยะยังพลังอรหันตานัจจาเตเชนะรักขันพันธามิ สัพพโส บทสวดสุมงคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนาสัทธาสดถีโหนตุนิรัตตลังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนาสัทธาโสถีนิรัตตลังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนาสัทธา นุภาเวนาสดถีโหนตุนิรัตตลังด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายด้วยการสวดสาธยายบน ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ